ค่ะก็สวัสดีนักศึกษากศนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพบกับครูอีกเช่นเคยนะคะ ในการปฐมนิเทศออนไลน์ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกห้า นะคะ กับครูนางสาวศิภาพรเสนาอุดรนะคะ วันนี้ครูจะมาชี้แจงรายละเอียด การการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาทั้ง สาม ระดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประถมมต้นและมปลายนะคะ ซึ่ง ครูก็จะมาแนะนำรายละเอียดของเรานะคะว่า มีอะไรบ้างในเทอมนี้นะคะ เราลงทะเบียนเรียนวิชาไหนบ้างนะคะ กี่หน่วยกิตนะคะค่ะ อันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นของระดับประถมศึกษานะคะ ครูจะแจ้ง ในระดับประถมศึกษานะคะ จะลงทะเบียนเรียนด้วยกันหกวิชานะคะหกวิชาแต่ละวิชาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่น เทอมนี้นะคะหนึ่งทับสองห้าหกห้านะคะ เราจะเรียนในรายวิชาความรู้พื้นฐาน เราเรียนวิชาอะไรวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ทักษะการดำเนินชีวิตเราเรียนวิชาอะไรก็คือวิชาศิลปะ ซึ่งวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนี่ก็จะเป็นสามหน่วยกิตนะคะ วิชาสังคมศึกษาสองหน่วยกิต แล้วก็วิชาบังคับอีกนะคะ ซึ่งเป็นวิชาเลือกที่ทางกรม ให้เราเรียนนะคะสี่วิชาด้วยกันนะคะ ก็จะมีวิชา คุณธรรมจริยธรรมในการใช้สื่อสังคม วิชาที่สองนะคะ ก็จะเป็นรู้ทันข่าวและ เฟกนิวนะคะ วิชาที่สามนะคะ ก็จะเป็นอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ วิชาที่สี่ก็จะเป็นกฎหมายที่ควรรู้ คู่โลกออนไลน์นะคะ ซึ่งสี่วิชานี้จะมีจำนวนหน่วยกิตสองหน่วยกิตนะคะสำหรับในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ มัธยมศึกษาตอนต้น เราจะเรียนอยู่ด้วยกัน เจ็ดรายวิชานะคะ ซึ่งรายวิชาศิลปศึกษาในสาระการเรียนรู้ทักษะการดำเนินชีวิตนะคะจำนวนสองหน่วยกิตรายวิชาการพัฒนาสังคมเรียนอยู่ด้วยกันสองรายวิชานะคะ ก็คือการพัฒนาตนเองชุมชนและสังคมนะคะจำนวนสองหน่วยกิตและรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมือง จำนวนสองหน่วยกิตนะคะ รวมแล้ววิชาบังคับนะคะจำนวน ห้าหน่วยกิตนะคะค่ะและสำหรับ วิชาเลือกเสรีก็จะเช่นเดียวกันกับประถมเลยนะคะ เรียนสี่รายวิชาเหมือนกันเลยค่ะจำนวนแปดหน่วยกิตนะคะค่ะและสำหรับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ มัธยมศึกษาตอนปลายเราจะเรียนอยู่ด้วยกัน หกรายวิชาเช่นกันนะคะ หกรายวิชาค่ะ ก็คือวิชาภาษาไทยจำนวนห้าหน่วยกิต วิชาวิทยาศาสตร์จำนวนห้าหน่วยกิตนะคะ แล้วก็ ค่ะและสำหรับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ มัธยมศึกษาตอนปลายเราจะเรียนอยู่ด้วยกัน หกรายวิชาเช่นกันนะคะ หกรายวิชาค่ะ ก็คือวิชาภาษาไทยจำนวนห้าหน่วยกิต วิชาวิทยาศาสตร์จำนวนห้าหน่วยกิตนะคะ แล้วก็ ค่ะและสำหรับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ มัธยมศึกษาตอนปลายเราจะเรียนอยู่ด้วยกัน หกรายวิชาเช่นกันนะคะ ค่ะ สำหรับเรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็น เรื่องของการแจกใบลงทะเบียนรายบุคคล ซึ่งครูจะนัดมาอีกรอบนะคะ ว่าให้นักเรียนมา เขียนใบลงทะเบียนวันไหนนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องที่สามการแนะนำช่องทางการสื่อสารระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ เราจะติดต่อกันด้วยทางโทรศัพท์หรือ Meet Call นะคะ คือครูจะโทรหาโดยตรง แล้วก็ทางกลุ่มไลน์ของพวกเราที่พวกเราตั้งกันขึ้นมานะคะ ทาง Google Classroom นะคะ หรือไม่ก็ Google Meet ที่ครู ได้ทำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้ถ้าผ่าน Google Meet หรือว่า Google Classroom นะคะ ใน Google Classroom ครูจะเป็นแจกใบงาน และใน Google Meet จะเป็นการพูดคุยเรียนรู้กันนะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ ส่วน อีกอันนึงก็จะเป็น YouTube เดี๋ยวครูจะอัพลิงก์ YouTube ลงให้นะคะ เผื่อใครที่เข้ามาไม่ทัน หรือว่าไม่สามารถเข้ามาเรียนในวันนั้นได้ ก็สามารถมาเรียนย้อนหลังหรือศึกษาจากที่ครูลงลิงก์ให้ได้นะคะค่ะ แจ้งการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าก